สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูลุงทิพย์และคุณครู
คุณครูณัฐยาค่ะ
เด็กๆคะสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเรื่องหน่วยอะไรเอ่ยเด็กๆจำได้ไหมคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเรื่องโลกสวยด้วยมือเราเรามาทบทวนกันดีกว่าตั้งแต่วันแรกที่เด็กเรียนจนถึงวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้างและนี่ก็คือนะคะ คุณครูอยู่ที่ไหนเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะเด็กๆคุ้นไหมว่าคุณครูสองคนอยู่ที่ไหนกัน
บริเวณอะไรคะ
เราอยู่ที่ไหนคะ
บริเวณโรงเรียนของเราบริเวณหน้าลานอนุบาลของเด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยเราจะมาดูกันว่าบริเวณสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กๆ หรือว่ารอบตัวคุณครูตอนนี้
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างและอันไหนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
ตามธรรมชาติ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ
เรามาชมกันเลยมาเริ่มที่สิ่งแรกเลย
อันสิ่งแรกเลยคืออะไรเอ่ยอะไรคะคุณครูณัฐยา
ผักบุ้งค่ะ
ต้นผักบุ้ง
เด็กๆคิดว่าผักบุ้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นมา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
สิ่งที่
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะมันคือต้นไม้มันอาจจะเกิดขึ้นเองได้ใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้ล่ะต้นไม้เหมือนกันต้นนี้
มีใบสีเขียวๆเหมือน
มีใบสีเขียวๆมีกิ่งมากเลยมันเป็นต้นไม้มันสามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ไหมคะคุณครูณัฐยา
กัน เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูนะเด็กๆมาดูใกล้ๆเร็ว มาดูซิว่าต้นไม้เกิดขึ้นจากอะไรคะเนี่ย
จากอะไรเอ่ย
จากอะไรคะตรงนี้เนี่ย
อะไรเนี่ยดำๆเนี่ยอะไรคะ
อะไรคะ
อะไรเอ่ย
ถูกต้องมันคือ
ดิน
ดิน ต้นไม้เกิดขึ้นมาจาก
ดิน
ดินเก่งมาก
ดินเป็นอะไรเป็นสิ่งแวดล้อมยังไงคะ
เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพราะว่าเราสามารถสร้างดินขึ้นมาเองได้ไหมคะคุณครูลุงทิพย์
ไม่ได้ค่ะดินมันมีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ถูกต้องมาดูอันต่อไปกันเลย
อันต่อไป
มาดูซิฝั่งนี้ โอ้โหคุณครูลุงทิพย์เนี่ยเป็นเหมือนโดมเป็นผ้าคลุมแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้ไหมคะ
เกิดขึ้นได้ไหมคะเด็กๆหรือมีใครมาทำไว้หรือเปล่าเนี่ย
คุณครูทำหรือเปล่าหรือว่าเด็กๆเป็นคนทำนะ
เด็กๆรู้ไหม เรามาเฉลยกันดีกว่า
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมันเกิดขึ้นเองไม่ได้นะคะ
ใช่แล้ว
อันเนี้ยคุณครูก็มาทำไว้เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
มาดูอันต่อไปกันแล้ว เนี่ย
อะไรเอ่ย
อันนี้ อะไรเนี่ย แข็งแข็ง อะไรเอ่ยคุณครูรุ่งทิพย์
อะไรนะแข็งๆเป็นก้อนๆ
ใช่ช่วยคุณครูตอบสิคะมันคือ ก้อนหิน
ก้อนหิน
ก้อนหินก้อนหินเนี่ยเกิดขึ้นเองหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นมาคะคุณครูรุ่งทิพย์
เกิดขึ้นเองหรือมนุษย์สร้างขึ้นนะเด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ
หรือว่าเราไปเก็บมามนุษย์สร้างขึ้นหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะก้อนหินมันมีขึ้นอยู่แล้วนะคะเราสร้างก้อนหินไม่ได้นะคะนี่มันมีอยู่เองตามธรรมชาติเลย
ใช่ถูกต้อง
ต่อไป อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือ
คุณครูณัฐยา
กระถางต้นไม้ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
กระถางต้นไม้ก็ต้องเอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้ปลูกต้นไม้ถูกต้อง
ไม้ แล้วกระถางต้นไม้เนี่ยมันเกิดขึ้นเองได้ไหมคะเด็กๆหรือมีใครสร้างขึ้นมาหรือเปล่า ช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ
ใครนะ เก่งมากคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทำไมคะคุณครูรุ่งทิพย์
สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้ง่ายขึ้นจากที่เราไม่มีพื้นที่ดินเยอะๆกว้างๆเราก็สามารถปลูกต้นไม้ลงในกระถางเล็กๆนี้ได้เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งนะคะการปลูกต้นไม
เราปลูกต้นไม้ยังไงคะเราต้องใส่อะไรก่อนนะ
้ ใส่อะไรก่อน
ถูกต้องใส่อะไรที่อยู่บนพื้นดินเนี่ย
ใส่อะไรคะ
ใส่อะไรคะ
ใส่ดินลงไป
ใส่ดินลงไปเสร็จแล้วก็นำเมล็ดหรือว่า
พืช
นำเมล็ดหรือว่ากิ่งไม้มาใส่ลงไปเป็นปักชำไว้ก็ได้ทำให้ต้นไม้โตขึ้นเด็กๆก็ต้องรดน้ำด้วยนะคะ
ทำไมรดน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้นะต้นไม้มันจะตา
ต้องรดน้ำ
ย
ถ้าอยากให้ต้นไม้ใหญ่ๆเด็กๆก็ต้องหมั่นรดน้ำต้นไม้ด้วย
มาดูอันต่อไปกัน
นี่ก็คือธรรมชาติรอบตัวของเราสิ่งแวดล้อมต่างๆดูสิคะตรงนู้นมีอะไรเอ่ยโอ้มีอาคารเรียนของเด็กๆด้วยอาคารเรียนของเด็กๆเป็นยังไงคะคุณครูณัฐยา
โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะมันเกิดขึ้นเองเหรอคะคุณครูรุ่งทิพย์
มันเกิดขึ้นเองไหมคะ
เกิดขึ้นเองไหมคะ
หรือว่ามีใครสร้างขึ้นหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วอาคารตึกบ้านช่องต่างๆคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
นี่ถ้าเป็นตึกอาคารเรียนเด็กๆก็ต้องใช้เป็นอะไรคะ
เป็นสถานที่ไว้
เรียนหนังสือแต่ถ้าเป็นบ้านล่ะคะไว้ทำอะไร
เรียนหนังสื อ ไว้ทำอะไรนะ ตอนกลางคืนเราก็เอาไว้
บ้าน นอน
นอนตอนเช้าเราก็เอาไว้อยู่อาศัยเอาไว้เป็นที่กินข้าวเอาไว้พักผ่อน่ค่ะ
ใช
มาดูสิเราเหลืออีกหนึ่งอย่างที่อยู่ข้างบนนู้
ข้างบน
นสูงสูงเลยค่ะเดินตามคุณครูมาเร็วเดินมาเร็วค่ะ
สูงสู ง เดินตามคุณครูมานะคะ สูงสูงสีอะไรนู่นข้างบ่
เด็กๆเห็นหรือเปล่าข้างบนนู น
น สีอะไรคะ โอ้โห
สีขาวๆตรงนู้นเรียกว่าอะไรคะคุณครูรุ่งทิพย์
สีขาวๆ ก้อนอะไรนะ
ก้อนอะไร
มองเห็นเป็นรูปเป็นร่างใหญ่ๆเลย ก้อนอะไรคะ
ก้อนเม
ก้อนเมฆก้อนเมฆ
ฆเหมือนที่เราเรียนไปแล้
ใช่
ว
เนี่ยเด็กๆคิดว่าคุณครูสร้างได้ไหมคะ หรือมนุษย์ขึ้นไปสร้างได้ไหมอ่ะ ได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้
มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก้อนเมฆเกิดจากการที่น้ำในแม่น้ำระเหยลอยขึ้นไปข้างบนแล้วก็รวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆ
มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช
พอรวม่กันเยอะๆเยอะๆจะกลายเป็นสีดำแล้วกลายเป็น
ฝนตกลงมานั่นเองนะคะ
ฝนตกลงมาเก่งมาก เด็กๆได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
แต่คุณครูได้ยินนะ เด็กๆอาจจะได้ยินไม่ชัด แต่คุณครูเห็นอะไรบินนะ อะไรบิน
เด็กๆอย่าส่งเสียงดังนะคะ
อย่าส่งเสียงดังนะคะ ว้าว มีอะไรบินตามอยู่เลย อ๋อ บินอยู่ เด็กๆเห็นไหมคะ เจอหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆสังเกตเห็นอะไรที่อยู่บนต้นไม้หรือเปล่า
มันคืออะไรคะคุณครูรุ่งทิพย์
มันคืออะไรคะ มันบินได้ด้วยแหละ มันบินได้ด้วยนะ มันคืออะไรคะ มันคืออะไร มันบิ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 นอยู่ สูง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  นั่นก็คืออะไรคะ นกนั่นเอง นกเด็กๆว่านกเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ตามธรรมชาติหรือว่ามนุษย์เราสร้างขึ้นไหม เราสร้างนกได้ไหม
มันต้อง
ได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะคุณครูว่า
โอ้ไม่ได้ เพราะว่านกเป็นสัตว์ เราไม่สามารถสร้างสัตว์ได้
ใช่สัตว์มันขยายพันธุ์โดยการผสมพันธุ์กันพอนกมันผสมพันธุ์กันแล้วมันจะ
พันกันเอง
ไข่ออกมาเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมคะอยู่บน่รังมันพอมันแม่นกก็จะต้องกกไข่ไว้ก่อนพอแม่นกกกไข่ไปนานๆไข่ก็จะฟักออกมาแล้วก็กลายเป็นลูกนกแล้วแม่นกก็ไปหาอาหารมาให้ลูกนกกินมันโตขึ้นมามันก็จะกลายเป็นนกที่เด็กๆเห็นอยู่นี่เอง
ใช นกตัวใหญ่ๆ เห็นอยู่ เห็นไหมคะ มันบินอยู่รอบๆคุณครู นี่ก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา คุณครูฝากเด็กๆไปสำรวจนะคะ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆบริเวณบ้านเด็กๆว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมไปสำรวจนะคะ
ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักโทษของสิ่งแวดล้อมเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูโทษของสิ่งแวดล้อมกับคุณครูแล้วก็คุณครูรุ่งทิพย์กันเลยค่ะ
พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ